เพื่อนๆเราเข้าป่านะคะ มาเจอลูกอันนี้สวยมากเลย กินได้ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ หน้าตาของมัน แต่เราไม่รู้ว่ามันกินได้ไหม เนี่ยใบของมันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใครว่ามันกินได้ก็ ทักมาหน่อย เดี๋ยวเรามาเก็บไปกิน <laughs> เนี่ยค่ะ สุกสวยด้วยนะคะ แล้วเห็นอีกต้นนู่น ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ ต้นใหญ่ต้นนั้นต้นใหญ่ลูกเต็มต้นเลยนะคะ น่าจะกินไม่ได้นะ ถ้ากินได้ชาวบ้านน่าจะกินแล้วนะ อันนี้คือต้นเล็กนะคะ ดูสังเกตกิ่งมัน กิ่งมันโน้มมาเลยนะคะ เนี่ย โน้มตามน้ำหนักของลูกมันดกดกนะคะ น่าจะกินไม่ได้ เนี่ย ไม่รู้ลูกอะไร ขอบคุณนะคะที่รับชมเนี่ยสวยเลยน่าจะหวาน กินแล้วจะตายอ่อง